ด้วยเกษตรกรชาวนาต้องเผชิญกับปัญหาค่าจ้างแรงงาน ประกอบกับช่วงสถานการณ์เศรษฐกิจและก็โรคระบาดแล้วนั้น กรมทหารราบที่ แปด โดยพันเอกณรงค์ วิทยานวรบุตร ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ แปด ค่ายสีหราชเดโชไชย ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น ได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าวของเกษตรกรชาวนาในช่วงฤดูการเก็บเกี่ยวผลผลิต จึงได้จัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือตามนโยบายของกองทัพบก โดยหน่วยได้นำกำลังพลเข้าช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของเกษตรกรชาวนา ร่วมกับผู้นำชุมชน และราษฎรในพื้นที่จัดกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวในพื้นที่จังหวัดขอนแก่น เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายในการเก็บเกี่ยวผลผลิต และเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน พร้อมทั้งขนย้ายข้าวเปลือกเข้ายุ้งข้าวจนแล้วเสร็จ เฮ็ดให้ญาติๆและพี่น้องประชาชนที่มาซอยต่างพากันชื่นชม และขอบคุณที่ทหารได้นำกำลังพลเข้ามาซอยเหลือ ซึ่งเฮ็ดให้พี่น้องประชาชนมีความสุข มีความพึงพอใจ มีความใกล้ชิดเป็นกันเอง ระหว่างประชาชนกับทหารเป็นอย่างยิ่ง บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้ม อีกทั้งยังเป็นการสร้างความเชื่อถือ เชื่อมั่นว่ากองทัพบกพร้อมที่จะอยู่เคียงข้าง และคอยช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาส เปรียบเสมือนว่าเฮาคือครอบครัวเดียวกัน